อันนี้คือกิจกรรมหลังเลิกงานครับหมูสองกิโล จะได้อยู่ ซำนี้ครับ เฮ้ยมาละกัน สวัสดีสวัสดีสวัสดีพี่น้องแฟนเพจบ่าว บึงกาฬนะครับมื้อนี้บ่าว บึงกาฬ มีกิจกรรมหลังเลิกงานนะครับมื้อนี้พอกันเช่นเดิมเช่นเคยนะครับ อ่าส่วนบักม่วงนะครับมื้อนี้ สิพาพี่น้องมาเฮ็ด แหนม หมูสูตรบึงกาฬนะพี่น้องเด้อ พร้อมแล้วไปเบิ่งกันเลยครับผม
เอาเริ่ม
เออ
อืมถ่ายหน้าก่อนจะลงไป
ฮะ
อ่า
มาพี่น้องครับมื้อนี้ สิพามาค้นแหนมนำกันครับมื้อนี้ เฮาได้เนื้อหมูแล้ว สองกิโลนะครับ สองกิโลง่ายๆบ่ได้ใส่หยังครับคือ เฮาใส่ผงแหนม ผงแหนมสองซองนะครับ แล้วก็กับกระเทียม อ่าตำกระเทียม
อืม
เฮาคลุกให้เข้ากันครับกระเทียมนี่ประมาณสามสิบกีบครับ แล้วก็ขาดบ่ได้กับพริกครับนี่ครับ ใส่พริก อันนี้ก็คนให้เข้าก่อนนะครับ คนให้เข้าแล้วเราก็เตรียมบรรจุใส่ถุงครับ คือตัวน้อยกู นี่ครับแหนมอันนี้เฮ็ดไว้กินครับ ถ้า หลังจาก เฮ็ดไว้กินแล้วก็จังขายครับ แจกพี่แจกน้องถ้าเหลือแล้วจังขายพี่น้องครับ อันนี้คือกิจกรรมหลังเลิกงานครับหมูสองกิโล จะได้อยู่ ซำนี้ครับ เฮ้ยมาละกัน เดี๋ยวหลังจากที่เขาคลุกเนื้อเขาแล้วเขาก็มาห่อกันนะครับนี่ครับมาเบิ่งขั้นตอนการห่อนะพี่น้องเด้อ นี่นะครับ ถุงใส่ถุงอยู่ประมาณ ประมาณนี้ครับ บ่รู้ว่าเท่าใดวะจักนิ้วจักนิ้วหรอบ่ฮู้ดอกนี่ครับ ถุงใส่แหนม เฮาบ่ได้เฮ็ดขอดแบบ ไอ้มุมถุงครับนี่เฮาเฮ็ดแบบเป็นแท่งนะครับ การห่อก็
ยิบโซ่ยิบโซ่
อันนี้ครับเบิ่งพี่น้องครับนี่ครับ เสร็จแล้วก็อยู่ประมาณนี้ครับเขาขายอยู่ประมาณสิบเชคเกิลนะครับพี่น้อง อ่าครับ
อืม
เหลี่ยอะไร นี่นะครับพี่น้องหน้าตาครับหลังจากที่เขาไอ้คนแล้วเขากับมาห่อ อันนี้คือขั้นตอนการห่อสุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ยพร้อมแจกจ่ายให้หมู่ให้พวก เขาเฮ็ดกินแล้วเขาจังขายนะครับนี่ครับมานี่ครับมาทานครับ
อืม
ถ้าพี่น้อง เอ่อมาพี่น้องชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าว บึงกาฬด้วยพี่น้องเด้อนะครับ
อืม
เอาคลิปนี้ก็ซัมนี่อยู่ดีมีแฮงสุขสุขคน อ่า ละลำรวยๆยอดซับหลายๆอยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนสวัสดีครับพี่น้องครับ